หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง พร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Candid Cafe ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ช่วงนี้ก็จะเหงาๆหน่อยกับโปรแกรมทีมชาติที่พลพรรคผีแดงรอทีมกลับมาแข่งขัน ซึ่งจะเริ่มขึ้นอีกทีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สามารถติดตามไลฟ์พูดคุยเพลินๆช่วงค่ำคืนในวันที่ผมสะดวกมาเจอทุกท่านครับ และจะพยายามหาข่าวมาฝากกันเช่นเดิม ข่าวที่ไม่สู้ดีนักเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อรายงานจากเว็บไซต์สโมสรระบุว่าสกอตต์ แม็คโทมิเนย์กองกลางของทีม มีการเชื้อไวรัสลงลำคอเล็กน้อย แถลงการจากทีมชาติสกอตแลนด์เปิดเผยว่าเราได้ส่งสกอตกลับบ้านเพื่อพักฟื้น หวังว่าเขาจะได้กลับมาร่วมทีมอีกครั้งในสุดสัปดาห์ แมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมบุกเยือนวัตฟอร์ดหลังฟีฟ่าเดย์หนนี้ครับ ซึ่งตอนนี้มีลิสต์รายชื่อกองกลางที่ไม่พร้อมลงเล่น สองคนคือปอล ป็อกบากับสกอตต์ แม็คโทมิเนย์ แถมยังขาดราเฟล วารานและเอดิสัน คาวานี่ที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ด้วย ส่งกำลังใจไปที่สกอตตี้ให้หายไวๆครับแถลงการจากพรีเมียร์ลีกระบุว่าฤดูกาลหน้าซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ หก สิงหาคม ก่อนหยุดชั่วคราวในช่วงปลายปีเพื่อหลีกทางกับฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง และกลับมาแข่งขันอีกครั้งในช่วง Boxing Day ทุกทีมจะลงแข่งขันจนถึงนัดที่ สิบหก ของฤดูกาล คือสัปดาห์วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤศจิกายน เพื่อหลีกทางกับรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกครั้งนี้ต้องแข่งขันในช่วงปลายปี ตรงกับฤดูหนาวที่ประเทศกาตาร์ เพื่อหลีกเลี่ยงสภาพอากาศที่ร้อนเกินไปในช่วงซัมเมอร์ครับ จากนั้นพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งขันต่อช่วงวันแกะกล่องของขวัญ ยี่สิบหก ธันวาคม ประมาณ แปด วันหลังจบนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสองขณะที่นัดสุดท้ายของฤดูกาลจะลงเล่นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะมีช่วงโปรแกรมที่เตะทีต่อเนื่อง เพื่อเร่งให้ทันจบฤดูกาลในช่วงไล่เลี่ยกับฤดูกาลอื่นๆ อีกหนึ่งเรื่องที่ดูจะใกล้เป็นจริงมากขึ้นครับ เวสต์แฮมค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะได้ตัวเจสซี่ลินการ์ดกลับสู่ทีมอีกครั้งในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะเปิดขึ้น เจสซี่ลงเล่นในซีซั่นปัจจุบันไปเพียง แปด เกมเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองแต่เขาก็มีส่วนกับประตูสำคัญในการยิงชนะทีมขุนค้อนเองเมื่อช่วงต้นฤดูกาล เวสต์แฮมติดตามสถานการณ์ของลินการ์ดอย่างใกล้ชิด และต้องการดึงเขากลับสู่ทีมอีกครั้ง เพื่อเพิ่มทางเลือกในแผนเกมรุก กับสัญญาที่จะหมดลง และตัวรุกชาวอังกฤษยังไม่ยอมต่อออกไป เวสต์แฮมพร้อมยื่นข้อเสนอที่จับต้องได้ให้กับยูไนเต็ดเพื่อปล่อยตัวลินการ์ดออกมา และมั่นใจว่าบอร์ดบริหารจะรับพิจารณาดีกว่าเสียตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีไปแบบฟรีๆเมื่อจบซีซั่น ดูช่วงนี้จะมีแต่ข่าวฝั่งขาออกครับ แต่ผมก็อยากให้กำลังใจดอนนี่ฟันเบกอยากให้เขาสู้ต่อไม่ว่าโอเลกุนาโซชาจะเห็นคุณค่าของเขาหรือไม่ ความรักจากแฟนบอลส่งไปหาดอนนี่เยอะมากๆ และพวกเราก็เห็นใจกับสถานะที่เขาเผชิญอยู่ ผลงานของดอนนี่ฟันเบกกับโอกาสลงสนามน้อยนิดในยุคโอเลกุนาโซชา เมื่อเปรียบเทียบกับตอนอยู่อาแจ็กซ์ตอนลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์นั้นเขากำลังอยู่ในช่วงที่ดีมากในอาชีพขาแข้งและเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เป็นมิดฟิลด์ที่หลายทีมหมายปอง แต่ยูไนเต็ดก็ได้ตัวมา ลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกมทำได้ สี่สิบเอ็ด ประตูกับ สามสิบสี่ แอสซิสต์ นับถึงตอนนี้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไป สี่สิบเอ็ด เกม ทั้งตัวจริงและตัวสำรองรวมกัน ทำได้ หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ สี่สิบเอ็ด นัดที่ลงเล่นทั้งหมดนั้นเป็นเกมพรีเมียร์ลีก ยี่สิบเอ็ด เกมครับ แต่เป็นตัวสำรองไปถึง สิบเจ็ด เกม และเป็นตัวจริงเพียง สี่ เกมเท่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นในซีซั่นที่แล้วทั้งหมด ไม่ได้ผิดที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกแน่นอนครับ เราทุกคนอยากให้ดอนนี่ได้โอกาสมากกว่านี้ และฉายแววให้ได้ เพื่อประโยคที่ว่าผมพิสูจน์ตัวเองได้ ผมดีพอ และผมไม่ได้มีฝีเท้าอ่อนกว่าใคร เอียนไรท์อดีตนักเตะอาร์เซนอลให้ความเห็นเรื่องตำแหน่งผู้จัดการทีมของปีศาจแดงครับ นักวิเคราะห์ทุกคนเห็นทุกอย่างเกิดขึ้น และมองเห็นว่าโอเลกุนาโซชาทำทีมแบบไร้ทิศทาง การบริหารที่แย่ลง แมนยูเต็ดมีปัญหามาตลอดตั้งแต่เกมกับเลสเตอร์หรือลิเวอร์พูล มันเกิดขึ้นง่ายๆ เพราะผู้จัดการทีมไม่เก่งพอ อดีตผู้เล่นอย่างเลโอ เฟอร์ดินานด์ ลอยคีน ก็ออกมาโจทย์นักเตะปัจจุบันทุกคน เราพูดว่าพวกเขาขาดความทุ่มเทความจริงจัง แต่ส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นเพราะผู้จัดการทีมเอาไม่อยู่ด้วย อยากให้ย้อนไปดูในสิ่งที่เชลซีทำกับแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานนักเตะ โรมันอับราโมวิช เขาไม่แคร์เลย หากมันไม่ work เขาก็พร้อมตัดสินใจเพื่อทีม มีการพูดถึงอย่างต่อเนื่องในโลกโซเชียลครับ แอสตันวิลล่าแต่งตั้งสตีเฟนเจอร์ราร์ดที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับกลาสโกว์เรนเจอร์เข้ามาคุมทีมแล้ว พวกเขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ซึ่งแฟนบอลทีมสิงห์พยองหวังให้สโมสรมีผลงานที่ดีขึ้น ภายใต้กุนซือใหม่ ตอนนี้ก็เหลือแค่ยูไนเต็ดที่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ แฟนๆได้แต่เซ็งไปตามๆกันครับ และเตรียมจะออกมาเรียกร้องในวันเสาร์นี้ที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ด พลังของแฟนบอลส่วนใหญ่จะกดดันอย่างเต็มที่ เพื่อให้คนใหญ่คนโตของสโมสรได้เห็นถึงความต้องการของพวกเรา ตอนนี้บริษัทต่างประเทศยังยืนหยัดให้โอเลกุนาโซชาเป็นเต็งหนึ่ง ที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งในกุนซือพรีเมียร์ลีกทุกคน ที่เรทราคาลงทุน ห้า จ่าย สอง และเรื่องสุดน่ารักเมื่อคืนที่ผ่านมาในเกมยูโรรอบคัดเลือก โปรตุเกสบุกเยือนไอร์แลนด์มีแฟนบอลสาวน้อยที่ชื่นชอบคริสเตียโนโรนัลโด้เป็นอย่างมาก ลงมาในสนาม cr7 ทำในสิ่งที่ได้ใจแฟนๆที่ชมเกมอยู่รวมทั้งสาวน้อยคนนั้น มอบเสื้อแข่งให้อย่างเต็มใจ เป็นภาพที่ยอดเยี่ยมของนักเตะผู้เป็นที่รักปีศาจแดง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาในวันนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย